วันนี้นางก็มาใส่บาตร ใส่บาตร ใส่บาตรให้สามีเปล่า <laughs> มึงใส่บาตรให้กูปะเนี่ย
เออ
กรวดน้ำพร้อม
เออ
<laughs> ตะกี้กรวดน้ำนี่ให้อะไรกูบ้างไหม
ให้ไปหาเมียใหม่
อ๋อ บัดนี้สิ่งที่กรวดน้ำให้มาได้รับแล้ว <laughs> ได้รับแล้ว <laughs> เอ้ย บุญถึงไวจังว่ะ
ยืนอยู่นี่มันก็ ใส่เลยดิเนาะ
ชาติเดียวก็พอแล้วเนาะ <laughs> เออ ไม่อยากจะเจออีกแล้ว ชาติเดียวพอแล้ว
โอ้ย จะหาสามีขนาดนี้อะ ได้ที่ไหน
ทุกวันเนี้ยผมไม่จำเป็นต้องใส่บาตรหรอก เพราะผมบุญเก่ามันเยอะ <laughs> บุญเก่ามันเยอะ
เออ
ทุกวันที่ใช้บุญเก่าอยู่เนี่ย <laughs> ใช้ยังไงก็ไม่หมด
มันเนี่ยต้องเอาน้ำไปที่
เออ เอาน้ำนี่ละ
เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้น้ำที่ใส่บาตรมาขอ ไอ้น่ะ เอากรวดน้ำ เอามาขอกินหน่อย ขอกินหน่อย เอ้ย ขอกิน มันจะได้ถึงไว <laughs> ปากดี ที่ปากดี ไม่ได้เป็นที่ปากวะ เออ ไปเป็นที่แขนที่ขาทำไม น่าจะเป็นที่ปาก เอาไปไหน น้ำไปไหน เออ ก็ขอกินหน่อยดิน้ำอะ <laughs> บ้า บ้า